ต่อมานี่ค่ะ อันนี้ผลิตภัณฑ์ซักผ้าจาก มะละกอ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าค่ะกลิ่นลาเวนเดอร์ อันนี้เขาเขียนบอกว่ามาจากมะละกอ นี่มีสารสกัดจากมะละกอ ซึ่งจริงพวกนี้มันแบบดีนะ เอามาใช้แล้วก็อันนี้มันมีมาตรฐานการผลิต ซึ่งนุ่นว่าปลอดภัย เพราะบางคนอาจจะแพ้บางอย่างได้นุ่นว่าอันนี้ก็ ดีวะ กลิ่นดีว่ะ ถ้าฉันเทจะเห็นกันไหมนะ
เทแบบชัดๆเลย
เทแบบชัดๆไม่ใช่ชา โทจ๋าเจ๊จะเททุกคนดูนะ มีสีแบบเขาไม่ผสมสีนะแต่มีความใสๆหอมๆหรือว่าถ้าเกิดใครที่แบบเหมือนผิวแพ้ง่ายเราใช้ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ ซึ่งมีการรับรองว่าเราผลิตแบบมีกิจลักษณะอะไรอย่างเงี้ยให้กลิ่นดีใช่ไหม
ได้กลิ่น
ควรอันนี้คือNANONTค่ะ